สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพานั่งเรือไปเที่ยวที่ Tinkerbell Resort Koh kood จังหวัดตราดค่ะ ที่รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนชอบความเงียบสงบ บรรยากาศอบอุ่น และบริการของที่นี่ก็น่าประทับใจมากค่ะ ห้องอาหารที่นี่อาหารอร่อยค่ะ และเรายังสามารถเดินเข้าไปทานน้ำสมุนไพรและขนมปังได้ตลอดทั้งวันด้วยค่ะ ห้องพักที่นี่นะคะจะมีแค่ สิบห้า หลังเท่านั้นเอง ก็จะมี สอง แบบค่ะ คือ Beachfront Villa และ Pool Villa ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องพักกันดีกว่าค่ะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องพักหมายเลขสี่ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะจะมองเห็นวิวทะเลสวย โดยที่ไม่ค่อยมีต้นมะพร้าวมาบังวิวทะเลข้างหน้าค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ข้างขวาจะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ ข้างซ้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน ซึ่งห้อง beachfront นะคะ แค่เปิดประตูห้องก็สัมผัสกับทรายละเอียดนุ่มเท้า และเดินแค่ไม่กี่ก้าวก็ลงทะเลได้แล้วค่ะ ห้อง beachfront นะคะ ก็จะมีการกั้นพื้นที่เป็นชายหาดส่วนตัวด้วยค่ะ ก็จะมีพื้นที่ให้เด็กๆเล่นตักทรายอยู่ข้างหน้าห้องได้เลยค่ะ ด้านหน้าหาดจะมีห้องพัก beachfront villa เนี่ยแค่ แปด หลังเท่านั้นค่ะ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นห้องพักแบบ pool villa ค่ะ ซึ่งทั้งสองห้องเนี้ยนะคะ ก็จะราคาเท่ากันค่ะ และห้อง beachfront นะคะ ที่วิวสวยไม่ค่อยมีต้นมะพร้าวบัง ก็จะเป็นห้องเบอร์สี่แล้วก็ห้องเบอร์ห้าค่ะ ชายหาดข้างหน้ารีสอร์ทนี้นะคะ ก็คือหาดคลองเจ้าค่ะ หาดนี้เป็นหาดที่สวยที่สุดบนแนวฝั่งตะวันตกของเกาะกูดเลยค่ะ มีหาดทรายขาวละเอียดและน้ำทะเลที่ใสมาก เดินเล่นริมหาดมาเรื่อยๆ ก็จะเจอต้นมะพร้าวคู่นะคะ มุมถ่ายรูปยอดฮิตของที่นี่ค่ะ กิจกรรมของที่รีสอร์ทเนี้ยก็ค่อนข้างเยอะมากๆค่ะ แนะนำว่าควรมาพักสัก สาม วัน สอง คืน เพื่อจะได้เล่นกิจกรรมที่หลากหลายของทางรีสอร์ทค่ะ และตอนกลางคืนนะคะ ยังมีโชว์ควงกระบองไฟให้ตื่นตาตื่นใจกันด้วยค่ะ เก็บเอามุมถ่ายรูปสวยๆของรีสอร์ทนี้มาฝากกันด้วยนะคะ